วันนี้นะครับ มาที่ออฟฟิศก็ มีของฝากมาให้เพื่อนๆที่ทำงานนิดหน่อยนะฮะ เป็นเจ้าตัวนี้ นี่เห็นไหม ให้ดูกันชัดๆ นี่ มันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเดีย กล่องเหรอ กระป๋องสเปรย์ไม่ใช่ เอาไว้ฉีดแอลกอฮอล์ครับ ล้างมืออะไรพวกนี้ทำความสะอาดนะครับ ก็ได้มาจากคลองถม ผมไปเดินคลองถมมานะ ก็จะมาแจกเพื่อนๆที่ทำงาน เดี๋ยวไปดูว่าใครจะเลือกอะไรกันนะ ตามไป สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาวันนี้ได้เลือกคนแรกด้วย อันหนึ่ง อันไหนก็ได้ ลอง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 ดู อ่านี่นะ โอเค ได้ได้ขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ พี่โอครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เลือกอันนี้ไปอันหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรคะ
เอาเอาเอาไอ้ที่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์มาให้ เลือกอันหนึ่งอันไหนก็ได้ที่พี่ชอบ มันจะเป็นลายการ์ตูนหน่อยนะครับ อันไหนก็ได้ครับอ่าโอเคครับผมครับอะไรครับ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ให้ให้ให้เลือกหนึ่งอัน
อะไรอ่ะ
มันเอาไว้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์
อะไรที่บอกกับหนู
ฉีดที่มือได้อันไหนก็ได้สักอันหนึ่ง
คิตตี
โอเคครับผมครับ พี่เมย์สวัสดีครับ เลือกอันหนึ่งอันหนึ่งให้สวัสดีปีใหม่อันหนึ่งอันไหนก็ได้ ฉีดแอลกอฮอล์เอานี้นะโอเคครับครับ ตอนนี้เหลือสองอันสุดท้ายนะครับ ไป ให้คนที่เหลือกัน ครับ เลือกเอาอันหนึ่งครับ ได้ได้ทุกคนมันมันกลับข้อไหนอันอันนี้นะอันไหนอ่ะได้ได้ได้
น่ารักจังเลยโอ้หนูอย่าอย่ามันอย่ามันซ้ำกับพี่นุ้งนิ้ง
อันไหนก็ได้ อ่าโอเคโอเคครับอะไรครับผมครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
สวัสดีปีใหม่พี่
ค่ะขอบคุณมาก
ผมให้พี่เลือกอันหนึ่งสีไม่เหมือนกันสุ่ม อันไหนก็ได้โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมให้กินครับโอเค
ขอบคุณนะคะ
เก่งครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
โอ้ยขอบคุณ
ครับผมครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยอะ
ครับผมครับนี่แหละครับนี่เดียว